ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิกกตูมนะคะ
ให้บุญถินเลย เออ
มามาโอ้ย ป้าไทยบ้านบอกถูกใจมากมากมาก
สีชอบใจ
อุ้ยตัวหน่อยแท้ให้บุญถินเลย
โอ้ยแม่บุญถินใส่ไม่ได้
ยายจะหมอนยายจะหมอน ว้าว
โอ้โห
คึกคักเลยในเมื่อมีของมาแจก
โอ้แจกครับ ก็เอามาแจกเพื่อนๆด้วยเพราะมัน เราใส่ไม่เยอะไม่หมด
ทีนี้เรานี่ตื่นแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เออพอดีเลย อย่างที่เลย
งูเหลือมกินโคนป้างูเหลือมกินโคน งูเหลือมกินโคน
ไก่
ตัวนี้น้องพลอยเลยน้องพลอย เออ นี่ เรียกให้น้องพลอยนะครับ
น้องพลอย
ไปรับเลยลูก
น้องพลอยลูกไปแล้ว
ไปเลยไปรับน้องพลอยนะคะ
จริงๆน้องพลอยต้องเป็นตัวนี้นะ
ใช่เหมือนกัน
ลูกอ่ะ
น้องแตนมีไหม
น้องแตนมีไหมน้องแตน
น้องแตนไม่มีเหรอ
น้องแตนเอาเลยสีนี้ก็ถือคือป้าอยู่
เยอะนะครับเนี่ย
เนี่ยจะเป็นแม่ครัวกลางในอนาคตว่ะขอให้แม่ครัวกลาง
ดำบ่
เล่ขอหนึ่งคนเนี่ย
นี่คือมาแรงแท้มาแรง
ยืนนิ่งมือคัดหัว
นี่ซะว่าน้ำปลากัน
สีดำมันทรงใหญ่ยาว
เดี๋ยวคืองู
ต้องแม่
ยังไงนี่ของมีของคนลน
ไม่ออฟหรือเปล่า
ฮะ
จาก
ไม่ออฟแต่สีดำปะ
สีอะไรก็ใส่ได้ค่ะ แล้วแต่ดูก่อนคบกันหรือยังที่นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเอา
ต้องคนสูงสูง
ต้องคนสูงสูง
ของบ่าวนุ่งเฉยมามี
แม่จ้วยเพิ่งก็ใส่ได้
มามี นี่มีอยู่บ่าวนุ
บางลูกก็ต้องเอาก็ได้หรอก
ใช่ยัง
มันบอกกินแต่มันจะสามกินอันนี้รอลุ้นนะคะ
บ่าวนุหลานลุงพลจากพี่นาฮ่องกง
เจ้ยเลย เหมือน
มากับแกเนาะ
เหมือนสาว
สวย
ดูนะครับดูนะครับผมยังไม่จับผมยังไม่จับเลยนะครับ ยังไม่จับอะไรจับหยอกพื้นดึงพื้นโอ้ยเป็นสี่บอก
มือบ่วางเดี๋ยวเขาถือให้
เป็นสี่บอก
ใส่มือวางก็ถือเอาเลย
กล้องกล้องกล้องนี้หลักฐานนี้
โอ้ยยายสมอน
ยายสมอน
เสือ
ได้แล้วเอาสาม
สมอนได้แล้ว
ให้
สายมนนั่นแหละ
แม่สมอนได้แล้ว
สายมนนั่นแหละ
ว้า
มนตัวเล็ก
คนใส่แบบนี้ต้องมีหน้าอกมนนั่นแหละใส่
มนใส่สวยหนูเป็นคนคอแคบ
เสื้อผู้เฒ่าได้เนี่ยนะ
ใส่เนี่ย
เสื้อผู้เฒ่าได้เนี่ย
เฮ้ยบอกเสื้อผู้เฒ่าอีก
คอกว้างไหม
เสื้อผู้เฒ่า
แอน
พี่แอนนะ
อ้วน
เออพี่แอน
เออ
เอาไปให้ลูกสาวแอนก็ได้
พูดถึงอ่ะ
ให้ลูกสาวแอนก็ได้
เออเนาะ
เขาไม่ใส่หรอก
เฟิร์นอ่ะ
เอาไหมไม่
นี่นี่นี่แอนนี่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 แอนนี่เหมาะกับแอนนี่
ไม่นะ
สวยนะ
พอดี
โอ้ยยายฮันนี่ขนาดนี่เลยเหมาะสุดแล้ว
ตอนนี้นะ
แอนน่ะเหมาะเลยนี่นี่
ไม่พอดี ทำไมเขาไม่ได้ใส่นี้
โชว์โชว์ไอ้นี่ด้วย
ไม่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 
ไม่ใช่สไตล์ของแอน
ไม่ไม่พอดีแอนนันเจเขาไม่ให้ใส่เสื้อแบบนี้ค่ะ
โอ้
อ๋อให้ลูกบอก
โอ้ให้น้องเฟิร์น
เดี๋ยวตอนนี้ขอให้แม่เบ้นดีกว่าแม่เบ้นน่าจะใส่สวย
โอ้เอาเสนอแล้ว มีเสนอไปแล้วมีเสนอไปแล้ว
ใหญ่ผมสูงนะ
ไม่ย่าบอกว่า
พี่แอนใส่มันจะ
ไม่หลงไม่หลง
ไม่หลงแม่
แล้วเพชรสีล้มเลยย่า
พี่แอนต้อง
น้องแนนหรือเปล่า
ทำงานนี่แหละบอกกับพี่แอน
เอาใส่มาบ่อยากเขา เห็นตำบะฮุง อดบ่ได้เนาะ
ประแดกประแดกตัวเทินอ่ะ
ประแดกไข่ได้ไหมล่ะ
เพราะว่าแนนจะชอบสไตล์แบบนี้ใช่ไหม
แอนอาจจะไม่ล้ม
อ๋อเหรอ ไม่หลง
เออน้องแอนได้อยู่น้องแอน
อันนี้นะ
เออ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 นี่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 
เข้าสีเข้า
โอ้โห เข้ากับสีผิว
โอ้สีขาวนี่ก็สวย
พี่พี่ทางพี่พี่ทางพี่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 มนมนหน่อยไม่ได้ยินบ่
อะไรนักหนาอ่ะที่เยอะแล้วไม่ออฟได้อ่ะไม่ออฟใส่ด้วยน่ะเอาไม่ออฟแม่
มันเป็นไงค่ะป้าให้ย่าเลยมันใหญ่แล้วค่ะ
นี่นี่ก็สวยนี่โอ้ยนี่มันต้อง
แม่แม่แม่ออฟแม่ออฟ นี่แม่ออฟนี่
อันนี้นักศึกษา นักศึกษา
นักศึกษาเหรอ
นักศึกษา
แม่ออฟแม่ออฟนี่ของแม่ออฟเออ
ได้ อันนี้ไม่ตัวใหญ่มากได้อยู่
แม่ออฟนะแม่ตัวเล็กนะแม่
เสื้อ
นี่ก็ซีนยังดีแท้
เอานะพอดี
โอ้ให้พึ่งป้าถามให้พึ่งดึงก็ไม่ช่วยกัน
ไม่มีมือ
โอ้สาวมน
สาวมนสาวมนสาวมน
เห็นแล้วสาวมนผู้ใด ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาไปมาดิ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ
เขาไม่ให้คอย
มี FC ส่งเสื้อผ้ากล่องใหญ่นะคะมาฝากยูทูบเบอร์สวของเราแม่ออฟได้เสื้อตัวไหนเอ่ยนี่นะคะแขนยาว ยายสมอนไหนดูยายสมอนนะ ยายสมอนเสื้อลายแอดเฟื่องแอดเฟื่องสีชมพู แอดเฟื่องสีชมพูนะคะ ส่วนย่าส่วนย่าส่วนย่าสีอะไรสีขาวโอ้สีขาว
ตัวใหญ่ไปค่ะตัวใหญ่
ไม่ได้สวยสวยนะคะ
ไม่ได้ต้องบางไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ของน้องแนน
เอาไอ้นั่นก่อน
เอาอันนี้ก่อน
ใส่เพิ่นห้องเมินเมินน่ะเพิ่นได้ตัวไหน
เอาให้แม่เบนตัวใหญ่
ออกได้
เอาไปใส่ไปใส่อันนี้น่ะ
ยังว่าแล้วยังว่าแล้ว
มันหลายไปได้ป้า
โอ้เบนเบน
เอาไว้ให้เบน
มาใส่นี่คือว่าเปลี่ยนมาใส่
ป้าแจกป้าแจกแจกไปล่ำยังไม่หรอก
แจกแล้วไปล่ำป้าว่าแจกแล้วไปล่ำ
น้องมนน้องมนน้องมนป้าดายัง
อันนี้ไงนี่ป้าดานี่ก่อน
โอ้อุ้ยนี่ป้าดาป้าดาโอ้เหมาะเหมาะเลย
เดี๋ยวไม้ไผ่เดี๋ยวไม้ไผ่เอาไม้
ลุ้นต่อไป FC
พวกไปใส่ไหมก็จะว่า
ลุ้นต่อไป
ไปใส่นี่รีบไหมล่ะ
อันนี้น้องมนอีกแล้ว น้องมนอีกแล้ว โอ้ป้าเอ้
กินแต่นี่นี่เนาะเหมือนป้าใส่เลย
ให้ทุกคนป้า FC ส่งมาให้อยู่ให้ยูทูบเบอร์เลย
มันนี่ผืนเดียว
เดียวป้า
อุ้ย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 
ต้องผ่าน่วม
คือป้าฮันนี่แต่อันนี้สุก
ป้าไม่ต้องผ่าน่วม
เหมือนป้าฮันนี่จังเลยนี่นะ
ป้าฮันนี่
สวย
คือป้าฮันนี่ขนาด มันใหญ่ด้วย
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีก่อนค่ะจบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ